มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชื่นชมวินจักรยานยนต์เก็บเงินแสนคืนคุณยาย หลังทำร่วงจากรถ คุณยายดีใจให้เงินรางวัลจำนวนหนึ่งตอบแทนค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้โลกออนไลน์มีการส่งต่อภาพเรื่องราวของคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งถือเงินสดคืนให้แก่คุณยาย พร้อมเขียนข้อความบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์เบอร์ หนึ่งแปด เก็บเงินได้ หนึ่งแสน บาทส่งคืนเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณลุง วินมอเตอร์ไซค์ศูนย์การค้าสลากสนามบินน้ำ สำหรับคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์ หนึ่งแปด เผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ขณะที่ตนเองกับเพื่อนในกลุ่มวินจำนวน สาม คนนั่งอยู่ที่จุดรอผู้โดยสารหน้ากองสลากในตอนนั้นตนเองเห็นคุณยายนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์รับจ้างออกมาจากศูนย์ขายสลาก โดยในมือถือซองเอกสารสีน้ำตาลแล้วก็กระเป๋าถือ เมื่อรถจักรยานยนต์เลี้ยวออกมาได้เพียงเล็กน้อย ตนเห็นธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งมีจำนวนปึกหนึ่งร่วงหล่นลงมาจากซองกระดาษที่คุณยายถืออยู่น่าจะประมาณ หนึ่งแสน บาท โดยที่คุณยายไม่รู้ตัวตนเองจึงวิ่งไปเก็บเพราะกลัวว่ารถจะทับหรือมีคนอื่นเก็บไปขณะเดียวกันเพื่อนในวินก็ตะโกนเรียกให้คุณยายจอดรถ เพื่อจะมารับเงินที่ตก กระทั่งคนขับได้ยินเสียงเรียก จึงจอดรถให้คุณยาย ตนจึงรีบวิ่ง นำธนบัตรปึกดังกล่าวไปคืนให้ ซึ่งคุณยายดีใจมาก กล่าวขอบคุณตนเองกับเพื่อนวิน จากนั้นคุณยายได้มอบเงินให้ตนแล้วก็เพื่อนๆคนละ หนึ่งร้อย บาท เอาไว้เป็นค่ากาแฟ โดยตอนแรกตนเองปฏิเสธที่จะไม่รับเงินดังกล่าว เพราะว่าไม่ได้หวังจะเอารางวัลตอบแทนใดๆแต่เพื่อนบอกว่าให้รับไว้ถือเป็นสินน้ำใจจากคุณยาย ชื่นชมวินจักรยานยนต์เก็บเงินแสนคืนคุณยายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ